ลูขวัตร วัตรในการเศร้าหมอง สารีบุตร ในวัตรสี่อย่างนั้น นี้เป็นลูขวัตร วัตรในการเศร้าหมองของเรา คือ ธุลีเกรอะกรังแล้วที่กายสิ้นปีเป็นอันมาก เกิดเป็นสะเก็ดขึ้น สารีบุตร เปรียบเหมือนตอตะโกนานปี มีสะเก็ดขึ้นแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น ธุลีเกรอะกรังแล้วที่กาย สิ้นปีเป็นอันมาก จนเกิดเป็นสะเก็ดขึ้น สารีบุตร ความคิดนึกว่า โอ๋หนอ เราพึงลูบธุลีนี้ออกเสียด้วยฝ่ามือเถิด ดังนี้ ไม่มีแก่เรา แม้ความนึกคิดว่า ก็หรือชนเหล่าอื่น พึงลูบธุลีนี้ออกเสียด้วยฝ่ามือเถิด ดังนี้ ก็มิได้มีแก่เรา สารีบุตร นี้แล เป็นวัตรในความเป็นผู้เศร้าหมองของเรา